เขามีโอกาสกดของและสวนกลับได้นะ ถูกไหมอย่างเช่นแบบโดนปืนคู่แบบนี้ใช่ไหมพาวปุ๊บหายไป 50% เนี่ย กดโล่แทนไง แม่งแบบช่วยซับ damage ได้อะ อันนี้ตาท้ายแล้วน่าจะ ไม่ไหวคนนี้นะ อ้าวลงมาแล้วลงมาแล้วเอ้ยลงมา ไม่ติด โอ้โห v16 น่าจะไม่ไหวจริง ดูดิตีแรงมาก ให้มันเลย ให้มันเถอะไม่ไหว ผมขอลงก่อนนะไม่ไหวแล้วครับ ง่วงนอนด้วยแล้วก็แบบ โอ้เจอที่แบบนี้ไม่ไหวนะแต่ถ้าเจอแบบพอสูสีอะแม่งแบบเล่นได้อะ โหเลือดเด้งรอบ30,000เด้งแรงนะรอบละ30,000นะ ไม่ไหนเลือดสกีมันจะหมดวะ <laughs> เหี้ยเลือดสกีเด้งรัวๆเลย เฮ้ยเฮ้ยลองลุ้นไหมเผื่อชนะไหม ลองลุ้นไหมหลังเดดแมนอะ ลุ้นเอ้ยเลทลดไปแล้วเลทลดไปแล้ว เรียบร้อย ร่วงลงมาอยู่ที่เดิม โหแม่งยังอึดว่ะ อึดจัดโอ้โห ตามไปตามมาเลือดเต็มละ เฮียดูดิ โหฮิว900,000ไอฮิว90,000อะ ยังไงมันสู้มันไม่ได้อะ พูดตรงๆเนาะ แม่งเลือดกี่มันยังไม่หมดเลยอะ เฮ้ยใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว ใกล้หมดแล้วใกล้หมดละ ใกล้หมดละใกล้หมดละ โอ้แม่งยังไม่หมดอีกวะเลือดตะกี้ เออฮิวได้แล้ว <laughs> จะตกแล้วนั่นน่ะ อุ้ยหายอีก20,000แจมแจมเฮ้ยเรามีโอกาสชนะอยู่เว้ย เรามีโอกาสชนะอยู่เว้ย มันต้องขุดแน่ๆวะ ไม่วะ ไม่เป็นไร อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเกมเปลี่ยนเกมเปลี่ยนเล็กน้อยอุ้ย เฮ้ยเกมมันเปลี่ยนเล็กน้อยเว้ย อุ้ยเกมเปลี่ยนเล็กน้อย <laughs> แล้วดูตำแหน่งด้วยดูตำแหน่งดูตำแหน่ง เกมเปลี่ยนเล็กน้อย อุ้ยอุ้ยมันตีแรงว่ะ เอาไงดีวะ ลดเลทดีกว่าวะ ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง โอ้โห อะไรวะระเบิดตก อุ้ย3ชาร์จและเลือดน้อยละ โอ้แต่ว่ามันตีเราแรงวะ มันได้เบิ้ลปะอ๋อไม่ได้เบิ้ลปะ โอ้ย ผมแตกแน่นะ มันร่วงปะ ไม่กดนี่แตกนะนั่นน่ะนั่นไง ผมแตกหรือเปล่านะ อุ้ยไม่แตกอ่ะเรียบร้อยแล้วพ่อหนุ่ม ตาผมแล้วเนาะ หิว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  โอ้ หิว <laughs> ผมว่าผมแพ้อะเฮ้ยแต่สนุกนะ อีกสักตาไหม อี ลุ้นอะลุ้นเลย ผมว่าไม่รอดนะดูทรงแล้ว ไม่รู้ว่าแตกหรือ อุ้ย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  อุ้ย อุ้ยคุณภูมิเป็นไง เป็นไง วีที่6ก็วีที่6อะ บอกแล้วเซตนี้เกรียน โคตรเกรียนเลยอะ ไอ้เหี้ยโคตรเกรียนอะ